เชื่อมต่อสายนำสัญญาณเสียงนะครับสายนำสัญญาณเสียงเนี่ยเชื่อมต่อได้2แบบเลย นี่สำหรับเชื่อมต่อกับพวกแจ็คทีวีอะไรต่างๆนะครับ แจ็คทีวี หรือว่าเครื่องเล่นเสียงอื่นๆที่มีลักษณะแบบนี้ครับนำมาเล่นผ่าน ลำโพงตัวนี้ได้เลยสีขาวเสียบสีขาวสีแดงเสียบสีแดงนะครับ หรือว่าเราจะนำสายนำสัญญาณเสียงจากอุปกรณ์อื่นๆมาที่เป็นแจ็คแบบนี้ก็ได้นะครับเสียบเข้ากับช่อง AUX ตรงนี้ได้เลย นี่ สังเกตเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมครับ True Wireless นะครับเขาสามารถลิงก์ลำโพงรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ2ตัวเข้าด้วยกันได้นะครับเพื่อเล่นเพลงแบบสเตอริโอนะครับแยกเสียงซ้ายขวาแบบสมบูรณ์แบบได้เลยนะครับ ทุกคนครับรุ่นนี้เขาแถมไมโครโฟนมาให้ด้วยนะครับ ไมโครโฟนเนี่ยมีช่องจัดเก็บไว้อย่างเรียบร้อยอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับเป็นไมค์ชนิดไร้สายนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงไมโครโฟนกันดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่จะฟังเสียงไมโครโฟนก็เปิดเสียง volume ก่อน แล้วก็เปิด Echo นิดนึง เอาเบาๆนะครับลองดูนะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ต้องเปิดระดับเสียงนะครับระดับเสียงไมโครโฟนอยู่นี่นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล หล่อขึ้นมาทันทีเลยนะครับปรับระดับเสียง Echo นะครับทุกครั้งที่เรามีการปรับระดับ volume นะครับที่ลูกบิดอันนี้5ปุ่มเนี่ยนะครับเขาจะมีไฟสถานะบอกที่หน้าจอเลยนะครับว่าหมุนไปที่ระดับเท่าไหร่แล้วแบบนี้นะครับ อันนี้คือระดับเสียงไมค์นะครับ0ปรับสูงสุดจนถึง16นะครับ Echo ก็เหมือนกันระดับ0จนถึงระดับ16แบบนี้เลย ระดับเสียงเบสนะครับนี่ปรับแยกกันอิสระเลยเสียงเบสอันนึงนะครับเสียงแหลมอันนึงแยกกันแบบนี้เลยปรับเบสระดับไหนนะครับบอกหน้าจอหมดเลยนะครับปรับเสียงแหลมหรือปรับเสียง volume นะครับบอกหมดเลย นะครับเวลาที่จะเปิดปิดนะครับนี่ใช้ปุ่มนี้นะครับปิดแล้วก็เปิดเป็นสวิตช์แบบนี้
Bluetooth mode.
ช่องเสียบชาร์จเป็นแบบ USB Type C นะครับนี่ช่องเสียบเป็นแบบ USB Type C แปลว่าเราเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ก็ได้เสียบชาร์จกับ power bank ก็ได้นะครับ ในกล่องนะครับเขาแถมอะแดปเตอร์แบบนี้มาให้ด้วยเลยนะครับเป็นอะแดปเตอร์1 port ขากลมแบบนี้ นะครับแล้วก็สาย USB นะครับ Type C 1 เส้นด้วยนะครับเราเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือวันที่เราไปออกงานนอกสถานที่เนาะเราไม่มีปลั๊กไฟเสียบเราสามารถเสียบชาร์จกับ ตัว power bank ก็ได้นะครับเอา power bank เนี่ยชาร์จเข้าลำโพงอันนี้ได้เลยนะครับนี่5 โวลต์ 2 แอมป์เสียบเข้านี่ได้เลย รุ่นนี้นะครับเขาสามารถเมื่อกี้บอกไปแล้วเขาสามารถเชื่อมต่อกัน2ตัวแบบ True Wireless ได้นะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับเลื่อนเพลงเลื่อนสถานีวิทยุนะครับเลื่อนเพลงเล่นเพลงหยุดเพลงอยู่ตรงนี้ปรับ Equalizer นะครับ Mic Priority อันนี้เวลาที่เราเปิดเพลงอยู่แล้วเปิด Mic Priority นะครับ มันจะเป็นการลดเสียงเพลงอัตโนมัติครับ ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้ครับ เวลาพูดผ่านไมโครโฟนนะครับเสียงเพลงที่เล่นอยู่ background เนี่ยจะหรี่ลงโดยอัตโนมัติเลยนะครับเหมือนแบบดีเจเลยนะครับทุกคนอันนี้เหมาะมากเลยเวลาที่เราทำกิจกรรมนอกสถานที่นะครับจัดงาน outdoor อะไรต่างๆนะครับต้องใช้ไมโครโฟนเปิดเพลงไปด้วย phone ไปด้วยนะครับเวลาที่เรา phone เนี่ยเสียงเพลงก็จะหรี่ลงอัตโนมัติพอเรา phone นะครับพูดจบปั๊บเพลงก็จะกลับมาดังเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เหมาะมากๆเลยบางคนก็เอาเป็นลำโพงช่วยสอนก็ได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขามีเรื่องของฟังก์ชันบันทึกเสียงนะครับเสียงที่เราพูดผ่านไมโครโฟนเนี่ยสามารถบันทึกเก็บไว้ได้นะครับในเมื่อเราเสียบ USB หรือว่า T-Flash card ตรงนี้ครับ2ช่อง กด Record ปั๊บก็จะบันทึกเสียงพูดเข้าใน USB อัตโนมัติเลย เขามีเครื่องเล่น MP3 ในตัวนะครับทุกคนเสียบปั๊บ ลำโพงนี้ก็จะตรวจจับเจอว่ามีเพลงอยู่ด้านในแล้วก็เล่นขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ชุดนี้เป็นชุดสุดคุ้มเลยนะครับในชุดเนี่ยมีไมโครโฟนมีรีโมทคอนโทรลมีสาย USB มีอะแดปเตอร์แถมมาให้ ตัวเสานี้สามารถยืดออกมาสูงสุดได้แบบนี้เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเวลาเดินทางนะครับเราก็ต้องใช้แบบล้อลากบางครั้งเราก็ใช้นิ้วสอดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ยกได้เลยนะครับตัวลำโพงเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ5 โลครึ่งนะครับทุกคน น้ำหนัก5 กิโลครึ่งถ้ายกเบาๆยกขึ้นรถอะไรแบบนี้ครับแต่เวลาเดินทางไกลๆก็ใช้ล้อลากได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น stand นะครับเป็นช่องสำหรับใส่ stand เวลาที่เราไปจัดงาน outdoor ต่างๆนะครับเอาลำโพงเนี่ยขึ้นไปยึดบน stand แล้วก็จัดงานนะครับ ส่งเสียงอะไรต่างๆหมดเลยนะครับมี ตัวล็อกให้ด้วยนะครับพอใส่เข้าไป สุดแล้วเนี่ยนะครับหมุนตัวนี้ล็อกเลยเพื่อความมั่นคงนะครับแน่นหนาให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบางรุ่นไม่มีนะครับบางรุ่นเนี่ยเสียบเข้าไปเฉยๆนะครับมันอาจจะไม่แน่นก็ได้รุ่นนี้ถ้าเราเสียบเสาที่มันเล็กกว่านะครับแล้วก็ขันให้มันแน่นก็อยู่ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันต่อนะครับเบสหนักๆจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปเลย